สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลารุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ งานไม้ประดู่ รุ่น เอ็ม สี่ นะครับ ราคา สองพัน นะครับ สองพัน จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคา สองพัน จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ดูตัวงานใกล้ๆนะครับ งานไม้ประดู่ไทยนะครับตัวนี้ ระบบไก Easy Lock นะครับ มี safe นะครับ ผลักเข้ามาชนนะครับ ตัว Easy Lock นะครับผลักเข้ามาชนแล้วก็กด ตัวล็อกช่วยนะครับ safe ไว้ได้นะครับ นี่ครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ซ่อมให้ฟรี ดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับ เป็นงานยิงเร็ว ตัวงานเนี่ย มันจะจับถนัดมือแล้วก็ เวลาเราวางหน้าลงนะครับ ยกปืนขึ้นเนี่ยหน้าแก้มเราชนตรงนี้ แนวเล็งกับสายตาเรามันจะตรงกันพอดีทำให้เราจับเป้าได้เร็ว เวลาไปยิงปลาผุดนะครับ ยิงปลากาย ยิงปลาสวายขึ้นเร็วๆนะครับ เราก็ยกขึ้นมามันจะตรงเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องเล็งนะครับ เรามองเป้าแล้วก็ลั่นไกไปได้เลยนะครับ ยกขึ้นมาแก้มแนบนะครับ มันจะตรงกับสายตาเราเลยนะครับ ชุดนี้มี roller ให้นะครับ ปีกเป็นปีกทรงใหม่นะครับ ใส่ roller ให้นะครับ เสริมยางได้นะครับ เสริมยางได้เผื่อเราไปยิงปลาใหญ่ยิงไกลๆนะครับ ก็ เสริมยางได้ตามรูนี้เลยนะครับ สั่งน็อตบูทไปเพิ่มได้นะครับ ใส่น็อตบูทแล้วก็เอายางคล้องเลยนะครับ ยางธรรมดาเสริม ได้นะครับ อ่า ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ท่อ พี อี หนึ่งร้อยปอนด์นะครับ ตามนี้นะครับ ราง เค วัน นะครับราง เค วัน เดี๋ยวให้ดูปลายรางนะครับ ก็ให้ดูกันทุกรุ่นนะครับ มันก็จะเหมือนกันหมดนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เห็นก็ให้ดูอีกนะครับ นะครับ มีรูตรงนี้นะครับ รับสาย พี อี เนี่ย เวลาเราใช้งานเราผูกสาย พี อี เนี่ยกับลูกดอกเนี่ย เราผูกให้ปมมันอยู่ข้างล่างนะครับเวลาใช้งานเราก็เอาสาย พี อี เข้าไปอยู่ในนี้เลย แล้วก็ฝัง ไปจนถึง ลูกดอกนะครับ ให้มันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาใช้งานก็ยกลูกดอกขึ้นแล้วก็ปล่อยให้สาย พี อี มันตกลงไป แล้วก็เอาลูกดอกทับนะครับ ให้ปมอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ม้วนท่อให้ตึงนะครับ ให้สายมันเก็บอยู่ในรางเลยนะครับ ถ้าเรายิงมันก็จะพุ่งออกตรงปลายหมดเลยนะครับ มันจะมีความปลอดภัยไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลายิงก็จะพุ่งออกตรงปลายหมด ไม่มีโอกาสที่สายมันจะมาพันกับปีกกับยางนะครับ เพราะสายมันฝังอยู่ในร่องรางนะครับ นี่ครับ เอ็ม โฟร์ ประดูนะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ ไม้ประดู อ่า น้ำหนักเบาด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะมีการตัด ตรงนี้ออกแล้วก็ตรงนี้ออกอีกนะครับ ก็ทำให้น้ำหนักเบายกยิงได้เร็วนะครับ อ่ะช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดไว้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ อ่าอีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ตามนี้เลย Facebook แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ให้ติดต่อไปทาง Facebook นะครับ ก็ใครที่ดูรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็จำไว้นะครับจำไม่ได้ก็จดไว้เลยนะครับ แล้วก็โทรมาสั่งเลยดีกว่านะครับ จะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปสั่งทางเฟซ กดเข้าไปผิดเฟซว่ามีเฟซเลียนแบบอย่างนี้ก็อันตรายครับ เดี๋ยวไปเสียเงินฟรีๆกันนะครับ เดี๋ยวจะโดนมิจฉาชีพนะครับ หลอกเอานะครับ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ง่ายสะดวกที่สุดนะครับ แจ้งรุ่นแจ้งราคานะครับ เราอยากได้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับ อ่า เราดูรุ่นไหนมารุ่นราคากี่บาทมาเราก็จำเอานะครับ แล้วก็โทรมาสั่งเลยนะครับ สั่งแล้วก็บอกชื่อที่อยู่กับแอดมินทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ สะดวกนะครับ ปลอดภัยนะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ สองพัน นะครับ เอ็ม โฟร์ ไม้ประดู่ราคา สองพัน รวมส่งนะครับ ราคา สองพัน เรา จ่ายค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าส่งเพิ่มนะครับ ราคา สองพัน เนี่ยคือที่บอกไปเนี่ยคือราคารวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเงินปลายทางเลยราคานี้เลยนะครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับ ราง เค วัน อุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้หมดนะครับ ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อย ปอนด์เนี่ยชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ยางชุดละหนึ่งร้อยนะครับ ลูกดอกลูกละห้าสิบบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดเอาไว้นะครับ รุ่นนี้รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ ใครอยากได้รุ่นนี้นะครับ สั่ง เอ็ม โฟร์ หรือสั่ง เอ็ม สี่ ก็ได้นะครับ รุ่น เอ็ม สี่ ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ